เมืองวิเศษของโอลิเวอร์และมาเรีย การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายชื่อโอลิเวอร์และเด็กหญิงชื่อมาเรีย ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมาก พวกเขาชอบเล่นด้วยกันและฝันถึงโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน โอลิเวอร์พบไม้กายสิทธิ์วิเศษซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อโอลิเวอร์แตะไม้กายสิทธิ์ก็เกิดแสงสว่างวาบขึ้น ทั้งสองรู้สึกถึงพลังวิเศษที่ไหลผ่านร่างกาย พวกเขารู้ทันทีว่าไม้กายสิทธิ์นี้จะนำพาพวกเขาไปสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ โอลิเวอร์และมาเรียตัดสินใจใช้ไม้กายสิทธิ์สร้างเมืองวิเศษที่พวกเขาใฝ่ฝัน เมืองที่เต็มไปด้วยเพื่อนใหม่และความสุข โอลิเวอร์โบกไม้กายสิทธิ์ไปในอากาศและทันใดนั้นเอง พื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือนต้นไม้สูงตระหง่านผุดขึ้นจากพื้นดินกลายเป็นปราสาทสีชมพูหวานแหววมาเรียหัวเราะอย่างมีความสุข แล้วโบกมือไปที่ท้องฟ้าฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีรุ้งสดใส มีเมฆรูปทรงขนมหวานลอยละล่องอยู่เต็มไปหมด พวกเขาสร้างแม่น้ำสายยาวที่ไหลผ่านเมืองด้วยน้ำมะนาวสีเหลืองร่ำ และสร้างสะพานที่ทำจากสายไหมนุ่มละมุน โอลิเวอร์และมาเรียมองไปรอบๆ เมืองที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ เมืองนี้สวยงามเกินกว่าที่พวกเคยจินตนาการไว้เสียอีก ในเมืองวิเศษนี้โอลิเวอร์และมาเรียได้พบกับเพื่อนใหม่มากมาย ตัวแรกคือเจ้ากระต่ายน้อยชื่อบับเบิลที่มีขนปุยสีขาวและชอบกระโดดโลดเต้นไปทั่วเมือง บับเบิลเป็นเพื่อนที่ร่าเริงและชอบเล่นซ่อนแอบที่สุด ตัวที่สองคือคุณหมีใจดีชื่อบราวนี่ที่ชอบทำหนมร่อยๆให้ทุกคนกิน บราวนี่มีรอยยิ้มที่อบอุ่นและพร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเสมอ ตัวที่สามคือคุณฮูกแสนฉลาดชื่อวิสเปอร์ที่รู้เรื่องราวต่างๆ มากมายวิสเปอร์มักจะเล่านิทานสนุกๆ ให้โอลิเวอร์และมาเรียฟังก่อนนอน วันหนึ่งขณะที่โอลิเวอร์มาเรียบับเบิลบราวนี่และวิสเปอร์กำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ในป่า พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมาเมื่อเดินตามเสียงไป พวกเขาก็พบกับมังกรน้อยตัวหนึ่งที่กำลังหลงทาง มังกรน้อยมีเกล็ดสีเขียวมรกและดวงตากลมโตเศร้าสร้อย โอลิเวอร์และมาเรียเข้าไปปลอบโยนและถามว่าเกิดอะไรขึ้น มังกรน้อยบอกว่าเขาพลัดหลงกับแม่ขณะที่กำลังบินเล่นอยู่ โอลิเวอร์และมาเรียสัญญาว่าจะช่วยมังกรน้อยตามหาแม่ของเขา โอลิเวอร์โบกไม้กายสิทธิ์และเสกแผนที่วิเศษขึ้นมา แผนที่วิเศษแสดงให้เห็นเส้นทางที่มังกรน้อยควรจะบินไปเพื่อตามหาแม่ของเขา มาเรียให้กำลังใจมังกรน้อยและบอกว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย บับเบิลกระโดดขึ้นไปบนหลังมังกรน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ บราวนี่ยื่นคุกกี้แสนอร่อยให้มังกรน้อยกินระหว่างทาง วิสเปอร์บอกมังกรน้อยถึงวิธีการบินที่ปลอดภัยและรวดเร็วที่สุด โอลิเวอร์และมาเรียรู้ว่าพวกเขาจะต้องช่วยมังกรน้อยให้ได้ พวกเขาไม่ต้องการให้ใครต้องรู้สึกโดดเดี่ยวและเสียใจ มังกรน้อยบินขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยมีบับเบิ้ลนั่งอยู่บนหลังคอยให้กำลังใจโอลิเวอร์มาเรียบราวนี่และวิสเปอร์ยืนโบกมือลาอยู่ที่พื้นดิน พวกเขามองตามมังกรน้อยจนลับสายตา ทุกคนต่างภาวนาให้มังกรน้อยได้พบกับแม่ของเขาโดยเร็วระหว่างทาง มังกรน้อยได้พบกับนางฟ้าตัวน้อย นางฟ้าบอกทางให้มังกรน้อยไปยังถ้ำที่แม่ของเขาอาศัยอยู่ นางฟ้าใจดีมอบดอกไม้วิเศษให้มังกรน้อยเพื่อเป็นของขวัญให้แม่ของเขาในที่สุดมังกรน้อยก็มาถึงถ้ำแม่ของเขารีบวิ่งออกต้อนรับด้วยความดีใจ แม่มังกรกอดมังกรน้อยแน่นและขอบคุณนางฟ้าที่ช่วยพามังกรน้อยกลับมา มังกรน้อยยื่นดอกไม้วิเศษให้แม่ของเขา แม่มังกรดีใจมาก และบอกว่าดอกไม้นี้สวยงามที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา มังกรน้อยและแม่มังกรบินกลับไปยังเมืองวิเศษของโอลิเวอร์และมาเรีย เพื่อขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือมังกรน้อยและแม่มังกรสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกับโอลิเวอร์และมาเรียตลอดไป เมื่อมังกรน้อยและแม่มังกรมาถึงเมืองวิเศษ โอลิเวอร์มาเรียบับเบิล บราวนี่และวิสเปอร์ต่างก็ดีใจมาก พวกเขาจัดงานเลี้ยงต้อนรับมังกรน้อยและแม่มังกรอย่างอบอุ่น ทุกคนเต้นรำและร้องเพลงด้วยกันอย่างสนุกสนาน บราวนี่ทำเค้กแสนอร่อยให้ทุกคนกิน วิสเปอร์เล่านิทานสนุกๆให้ฟัง โอลิเวอร์และมาเรียรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือมังกรน้อยให้ได้พบกับแม่ของเขาพวกเขารู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากงานเลี้ยงจบลงมังกรน้อยและแม่มังกรก็กล่าวลาโอลิเวอร์มาเรีย และเพื่อนเพื่อนทุกคนพวกเขาบินกลับไปยังถ้ำของพวกเขา โอลิเวอร์และมาเรียยืนโบกมือลาจนลับสายตา พวกเขารู้สึกขอบคุณที่มีเพื่อนที่แสนดีอย่างบับเบิลบราวนี่และวิสเปอร์พวกเขาสัญญาว่าจะดูแลเมืองวิเศษแห่งนี้ให้ดีที่สุด และจะช่วยเหลือทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือโอลิเวอร์และมาเรียรู้ว่ามิตรภาพและความรักคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก วันต่อมาโอลิเวอร์และมาเรียตื่นเช้ามาด้วยความสดใส พวกเขาออกไปเดินเล่นในเมืองวิเศษ และพบกับสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์มากมาย พวกเขาได้พบกับนางเงือกที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำสายน้ำมะนาว พวกเขาได้พบกับยักษ์ใจดีที่ชอบทำสวน พวกเขาได้พบกับภูตตัวน้อยที่ชอบเล่นซ่อนแอบ โอลิเวอร์และมาเรียสนุกกับการสำรวจเมืองวิเศษและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน พวกเขารู้ว่าเมืองวิเศษแห่งนี้เป็นสถานที่ที่พิเศษและเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ โอลิเวอร์และมาเรียตัดสินใจที่จะแบ่งปันความสุขและความมหัศจรรย์ของเมืองวิเศษให้กับเด็กคนอื่นๆ พวกเขาชวนเด็กๆจากทั่วทุกสารทิศมาเยี่ยมชมเมืองวิเศษเด็กๆ ทุกคนต่างตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามและความสนุกสนานของเมืองวิเศษ พวกเขาได้เล่นกับบับเบิ้ลได้กินขนมอร่อยๆจากบราวนี่ ได้ฟังนิทานสนุกๆจากวิปเปอร์เด็กๆทุกคนมีความสุขมากที่ได้มาเยี่ยมชมเมืองวิเศษ โอลิเวอร์และมาเรียรู้สึกดีใจที่ได้แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น เมื่อถึงเวลาที่เด็กๆต้องกลับบ้านพวกเขาต่างก็บอกลาโอลิเวอร์ มาเรียและเพื่อนๆทุกคนเด็กๆ สัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมชมเมืองวิเศษอีกครั้ง โอลิเวอร์และมาเรียยืนโบกมือลาเด็กๆจนลับสายตา พวกเขารู้สึกขอบคุณที่ได้สร้างเมืองวิเศษแห่งนี้ พวกเขารู้ว่าเมืองวิเศษแห่งนี้เป็นสถานที่ที่พิเศษและเต็มไปด้วยความรัก โอลิเวอร์และมาเรียตัดสินใจที่จะดูแลเมืองวิเศษแห่งนี้ให้ดีที่สุด และจะต้อนรับทุกคนที่มาเยี่ยมชมด้วยความอบอุ่น และแล้วโอลิเวอร์และมาเรียก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองวิเศษอย่างมีความสุข พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน พวกเขาได้พบกับเพื่อนใหม่มากมาย พวกเขาได้ช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขาได้สร้างความทรงจำที่แสนวิเศษ โอลิเวอร์และมาเรียรู้ว่าพวกเขาโชคดีแค่ไหนที่มีเมืองวิเศษแห่งนี้ พวกเขาจะไม่มีวันลืมการผจญภัยครั้งนี้ และพวกเขาจะไม่มีวันลืมเพื่อนๆที่แสนดีของพวกเขา โอลิเวอร์และมาเรียจะรักและดูแลเมืองวิเศษแห่งนี้ตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความฝันและความรักสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ หากเรามีความเชื่อมั่นตัวเองและมีความเมตตาต่อผู้อื่น เราก็จะสามารถสร้างโลกที่สวยงามและมีความสุขได้เหมือนกับโอลิเวอร์และมาเรีย ดังนั้นจงกล้าที่จะฝันจงกล้าที่จะรัก และจงกล้าที่จะสร้างโลกในแบบที่คุณต้องการ เพราะทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้าคุณเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง